ได้เลยใช้ได้เลยพี่ไม่ถึงครับไม่ถึงเสื้อร้านผมขายถูกครับของแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับพี่มาสเตอร์เค้ก
ไอ้ให้ เออ
ทั้งหมดกี่ตัวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเช็คยอดให้นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมโทรกลับนะพี่
อ่าเอาเอารายละเอียดไปเลยเดี๋ยวโอนเงินให้แล้วจะเดี๋ยวพี่จะนอนแล้ว
อ่า
ครับผมโอเคครับผมแป๊บนึงครับพี่เดี๋ยวผมหาเสื้อก่อน
โอเคโอเค โอ้โห มาครับพี่ โอ้โหทำไมวันนี้แบบฟอร์ดแปลกๆวะมันรู้สึกแบบ งัวๆยังไงไม่รู้อะทุกคนใครที่ ใครที่ เอฟ ได้แล้วนะครับอย่าลืมส่งรูปไปทางแอปเขียวให้ผมหน่อยนะอ่ะเดี๋ยวผมจะมาไลฟ์ต่อนิดหนึ่งครับอ่ะอย่างที่บอกไว้ต้นไลฟ์นะครับมีอะไรอยากถามถามได้เลยนะครับแต่ห้ามถามแบบ <laughs> ห้ามถามแบบถ้าฟอร์ดตอบไม่ได้ฟอร์ดก็ไม่ตอบนะโอเคไหม หาแว่นไม่เจอนั่นแหละหาแว่นไม่เจอแว่นอยู่ไหนไม่รู้แต่ไม่เป็นไรหรอกเอาแค่นี้ก็ได้ที่ฟอร์ดอยากใส่แว่นตาฟอร์ดไม่ไหวแล้วไง ดูดิพอโดนแสงเยอะมันจะแสบตาแบบนี้แหละใช่ ตกลง เออใช่ฟอร์ดหาหลวงพี่ไม่เจออีกคนนึงหลวงพี่คนนั้นน่ะเขาเขาจะมา เอฟ เสื้อตอนนั้นน่ะ เป็นสิวครับแล้วไปไปไปบีบมันด้วยมันก็เลยเป็นแบบเนี้ยไม่เป็นไรหรอกช่างมันเถอะ เนาะ เม็ดเดียวเองอย่าไปซีเรียสกับมันเยอะ ชีวิตเราอ่ะอย่าไปอะไรกับมันเยอะยังไงก็ต้องตุยเย่อยู่แล้ว ใช่ไหม อืม คิดยังไงกับดราม่าตอนนี้ครับ เอาจริงๆนะฟอร์ดรู้สึกว่าฟอร์ดไม่ได้เป็นอย่างที่แบบ ที่ที่เขาพูดอ่ะเออ ก็แล้วแล้วแต่เขาจะคิดอ่ะเออช่างมันเถอะปล่อยไปปล่อยไปเดี๋ยวฟอร์ดจะโดนอีก แต่แต่ฟอร์ดก็มีสิทธิ์ที่จะลงคลิปอะไรแบบนี้ไหมอ่ะเพราะว่าฟอร์ดก็ไม่ตั้งใจจะแบบไป โพสต์หรือว่าว่าอีกฝ่ายหนึ่งอะไรอย่างนี้เลยไม่ได้ไม่ได้มีเจตนาแบบนั้นเลยสาบานได้เพราะว่าปกติฟอร์ดเป็นคนเล่นเพลงอะไรแบบนี้อยู่แล้วและฟอร์ดก็เล่นมาตั้งแต่แต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วอย่างเงี้ย อืมแล้วมันเป็นอีกอย่างหนึ่งมันเป็นโซเชียลฟอร์ดอะบางคนเขาก็มาว่าอันนี้ไม่ได้หมายถึงว่า พี่เขามาว่าฟอร์ดอะไรอย่างเงี้ยนะคือฟอร์ดฟอร์ดเล่นแบบนี้อยู่แล้วอย่างเงี้ย คนคนเข้ามาว่าฟอร์ดก็ไม่ได้ไปด่าไปอะไรอย่างงี้นะเพราะว่าฟอร์ดก็เล่นแบบนี้อยู่แล้วถึงเขาจะว่ายังไงมันก็ฟอร์ดก็ยังเล่นอยู่อะเพราะว่าฟอร์ดก็ชอบเล่นอะไรแบบนี้อยู่แล้วเนาะใช่ไหม อืม ไม่ได้ไม่ได้แบบ เหมือนเหมือนคนมาเม้นบอกว่าหาแสงหาโน่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยฟอร์ดก็ไม่สนครับเพราะว่าฟอร์ดก็เล่นปกติของฟอร์ดอยู่แล้วอ่ะมันก็เป็น แล้วอีกอย่างหนึ่งมันเขาก็ติดเทรนติดอะไรด้วยฟอร์ดก็มีสิทธิ์ที่จะเล่นไหมอ่ะใช่ไหม อืม เนี่ยคนที่ติดตามฟอร์ดเขาก็จะรู้ว่าฟอร์ดเล่นแบบนี้อยู่แล้ว อย่างเป็น <laughs> อย่างเช่นเป็นสิวอะไรฟอร์ด ก็ฟอร์ดบอกไปแล้วไงสิวเหงา <laughs> พี่เขาว่า เอฟ ซี ไม่ได้ว่าหนู อ๋อโอเคงั้นโอเคเลย ไม่ต้องให้ราคาอืมแต่แต่เหมือนไม่ได้ว่าแต่มันก็มีคนมาว่าฟอร์ดเยอะอะไรเงี้ยเหมือนคนที่มาว่าฟอร์ดตลอดตลอดว่าแบบเออฟอร์ดก็แบบพอเงินหมดอะไรเงี้ยอันนี้ฟอร์ดขอพูดหน่อยนะไม่ได้แบบจะโยงเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยเลยเหมือน เขามาเมนว่าแบบเออฟอร์ดเงินหมดก็แบบไปโหยหาอะไรอย่างเงี้ยอยากที่จะแบบ หมดเงินแล้วเหรอถึงอยากกลับไปหาเขาอะไรเงี้ย คือฟอร์ดไม่ได้อันนี้เขาก็บอกตั้งนานอยู่แล้วว่าฟอร์ดก็ไม่ได้ขอเงินเขาฟอร์ดก็ทำงานหาเงินเองตลอดไม่งั้นถ้าฟอร์ดขอฟอร์ดไม่มาไลฟ์ขายของแบบนี้อยู่ตั้งนานแล้วฟอร์ดก็ทำมาหากินด้วยตัวเองตลอด อืมแล้วแต่พี่ครับพี่จะคิดนี้มันก็ไม่ผิดหรอกมันก็สิทธิ์ของพี่ ไม่มีเงินเลยโหยหาใช่ไหมคะ อืมแล้วแต่พี่จะคิดครับผมพูดไปแล้วคุณก้อย บล็อกดีกว่า โอเคจบแค่นั้นพอ อืม นั่นแหละครับ อืม ทุกคนเข้าใจขอบคุณมากครับทุกคนที่เข้าใจผม แต่บางทีบางทีผมก็เออต้องปล่อยปล่อยอะครับ
คลิปนี้เพิ่มเพื่อนนะคะ ติด
มีคนบอกว่าอะไรนะน้องฟอร์ดอย่าทำคอนเทนต์อืมน้องฟอร์ดอย่าทำคอนเทนต์อะไรเลยขอแค่เรามีความสุขเป็นคนพอดีไม่ได้ทำคอนเทนต์ฟอร์ดตั้งใจเล่นอยู่แล้วฟอร์ดตั้งใจเล่นเพลงอะไรแบบนี้อยู่แล้วพี่ มันก็เป็นปกติไหมอ่ะฟอร์ดก็ชอบเพลงเศร้าเนาะฟอร์ดก็ชอบมาตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วดิ อืมฟอร์ดก็รู้อยู่ว่าฟอร์ดทำอะไรอยู่ ปิด ที่คนเอาอยู่ใช่อันเนี้ยฟอร์ดพูดจริงๆนะฟอร์ดฟอร์ดรู้สึกว่าฟอร์ดไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยนะฟอร์ดรู้สึกว่าคนที่แบบไปโยงอะไรอย่างงี้หรือเปล่ามันเกิดการแบบปั่นนู่นนี่นั่นอะไรอย่างงี้หรือเปล่าเพราะฟอร์ดก็อยู่เฉยๆของฟอร์ดอยู่แล้วนะ จริงๆไปโยงนู่นโยงนี่ไปปั่นอะไรอย่างงี้หรือเปล่าฟอร์ดเลยเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยวอะไรพอมีอะไรอย่างงี้เดี๋ยวฟอร์ดก็จะโดนอีกคอยดูนะ เอ้าฟอร์ดก็ลงแบบนี้ตั้งนานแล้วดิ จริงๆฟอร์ดลงแบบนี้ตั้งตั้งนานแล้วตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว หล่อมากเลยพี่ฟอร์ดตาจะปิดแล้วเนี่ย ใช่มันน่าจะเป็นเพราะปั่นนั่นแหละฟอร์ดว่านะ ว่ายังไง
ขอมาเจอเคสได้แคปไปไหม
พี่มาสเตอร์เค้กเหรอ
เออ ได้แคป
แคป
ดูหน่อย
ดูอะไรอ่ะ
จะดูไอ้ราคา
อ๋อจำได้แค่ตัวเดียวหกเก้าศูนย์สีน้ำเงิน
ตัวสีน้ำเงิน
ที่เหลือไม่ได้แคปไว้เลย ไม่ไม่ไม่อันนี้อันนี้พี่คิดไปเองครับถ้าถ้าเป็นแบบนี้พี่คิดไปเองแล้ว โอ้ขอบคุณมากครับพี่บาส ขอบคุณครับผม อืมฝนก็ทาเลนตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วดิใช่ไหมล่ะ <laughs> อุ๊ยจำได้ด้วยอ่ะ พี่เมย์จำได้ด้วยอ่ะเก่งมากเลยอ่ะพอแต่ว่าเป็นครูเลยเนาะขอบคุณครับแม่อ้อย พี่เมย์จำเก่งมากเลยครูเมย์นะ เวลา โบนัสเหลืออยู่อ๋อถ้าส่งของขวัญจะได้โบนัสด้วย ใครอยากโยงก็ช่างเขาความสุขอยู่ที่เรา อืมโอเคครับขอบคุณมากครับ เปลี่ยนจากคอนเทนต์ อื่น อ้าว งั้นฟอร์ก็เล่นเพลงอะไรไม่ได้แล้วดิ ก็ฟอร์ชอบเพลงเนี้ย ยูซื่อๆก็ดันซื่อบือเอาใจไปหามองเจ็บ เพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยว อยากมีแฟนแบบน้องฟอร์แต่วาสนาไม่มีแบบเขา ทำไมคิดแบบนั้นล่ะพี่ลองหรือยัง พี่ลองหรือยัง เออแอคเยอะจริงฟอร์ดยอมแล้วนะว่ามาเลยเม้นอะไรว่ามาเลยอะอยากเม้นอะไรก็ว่ามา ยอมแล้วฟอร์ดยอมแล้วครับคุณเนี่ยสมัครมากี่แอคเอามาเม้นเลยมา อืม ว่างมากดใจ น่าจะไม่มีงานทำ อืม ตอนนี้มีคนคุยยังคะยังครับ ยังยังยัง อยู่กับเพื่อนดีกว่าอยู่กับเพื่อนไปก่อนให้เพื่อนอยู่กับแฟนแล้วเราดูเพื่อนมีแฟนก่อนเราก็เก็บข้อมูลไปเรื่อยๆเออว่าคนแบบทำยังไงเนาะ เออ ระวังเงินในกระเป๋าเยอะเหรอมาว่าน้องอ่ะเดี๋ยวฟอร์ดจะจัดสักเคสหนึ่ง ตอนนี้ฟอร์ดกำลังปรึกษาอยู่ครับ <laughs> พูดเล่นฟอร์ดไม่ทำหรอกด่าได้ด่าเลย ไม่ทำหรอกจริงๆจิตใจดีมาก เป็นคนจิตใจดีมากไม่ทำหรอกพี่พูดไปงั้นแหละ แม่แดงรักฟอร์ดมากนะขอบคุณครับจริงๆฟอร์ดเห็นอยู่ครับฟอร์ดรู้อยู่ว่าใคร ดีกับฟอร์ดใครไม่ดีกับฟอร์ด อย่าไปสนใจเลย TikTok อวตารปล่อยผ่านจริง
มีเงินเข้าไหม
มี
พัน
เจ็ด
แปดสิบ
ของพี่อันนี้เหรอ
พี่มาติ
โหสุดยอดขอบคุณมากครับพี่มาสเตอร์เค้ก ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับเดี๋ยวแต่ยังไงผมก็จะมาไลฟ์บ่อยๆอย่างนี้แหละ เคยฟอร์เคยเล่น TikTok ไปอ่ะ TikTok มันมีประโยชน์มากเลยนะฟอเลื่อนเลื่อนไปอ่ะไปเจอคลิปหนึ่งที่คนขายของเขาบอกว่า ขนาดเขาแบบเขามีเงินเยอะเขารวยแล้วนะเขาก็ยังมาไลฟ์ขายของได้วันละหนึ่งสองสามออเดอร์เขาก็ยังไลฟ์อ่ะฟอร์ก็จะทำแบบนั้นครับฟอร์ดูเขามาแล้วจะเอามันเป็นตัวอย่างครับ นามสกุลหล่อแท้ใช่ไหมร้อยเปอร์เซ็นต์ครับนามสกุลนี้ตั้งแต่เกิดแล้วฮะ ปั่นให้คนเข้ามาด่า อยากมีแฟนแบบน้องฟอร์ดแต่ให้น้องฟอร์ดเปย์ได้ไหมคะหยอกเล่นเอ้าเปย์ก็ได้ฟอร์ดหาเงินเดี๋ยวเนี่ยฟอร์ดไลฟ์ขายของฟอร์ดขยันนะพี่ฟอร์ดขยันหาเงินนะฟอร์ดเป็นสิวใช่ครับเป็นเรื่องปกติครับ <laughs> จริงหรือที่เขาลือฟอร์ดจนไม่มีเงินเลยโหยหาใช่ไหมคะถึงฟอร์ดจนฟอร์ดก็ไม่ไปขอเงินเขาหรอกครับฟอร์ดจนฟอร์ดก็ไม่ได้ไปขอเงินใครอ่ะพูดอย่างนี้ดีกว่าพูดผิดขออนุญาตพูดใหม่ครับฟอร์ดจนฟอร์ดก็ไม่ได้ไปขอเงินไปยืมเงินพี่นะฟอร์ดก็ขอแค่พ่อแม่แค่นั้นแหละถึงฟอร์ดไม่มีอ่ะยังไงฟอร์ดก็ต้องทำงานจนกว่าจะมีแหละเออ เนอะ ใช่ไหม อืมเดี๋ยวฟอร์ดต้องคิดฟอร์ดต้องคิดให้ คิดให้รอบคอบกว่านี้แล้วเวลาพูดอะไรฟอร์ดเป็นคนพูดไม่ค่อยรู้เรื่องด้วยฟอร์ดเป็นคนพูดไม่ค่อยรู้เรื่อง ตาแดงตาแดงเพราะว่านี่แหละครับไลฟ์สดแล้วก็โอ๊ยจมูก ตายละ คนมองคิดต่างอย่าแคร์ครับผมได้เลย ถ้าติดตามน้องจริงๆเนาะหาเงินด้วยตัวเองมาตลอดใช่ แต่ก็เรื่องของเขาให้เขาคิดไปเถอะ Morning โอ้โห Morning เหรอ ตอนนี้ก็ ดึกแล้วนะ ขอบคุณครับผมพี่ออมี่ คุยเรื่องอื่นจะได้ไม่ดราม่า move on เถอะน้องฟอร์ดอืมฟอร์ดฟอร์ดไม่ได้โอฟอร์ดไม่ได้อะไรเลยฟอร์ดแค่อยากรู้ว่าแบบเออทำไมถึงเป็นจังซ่านแหม ก็อยู่ซื่อๆของฟอร์ดนี่แหละอยู่ซื่อๆนะอยู่ซื่อๆนะ อยู่ซื่อๆกระดันเอาใจไปหามงเจ็บอะเนาะ อยากมีแฟนเป็นครู จะมีเวลาไหมอ่ะจะมีเวลาให้ไหมอ่ะ คนอวยก็เลือกอวยหน่อยเถอะ มีอะไรอีกฟอร์ดจะมีชื่อเสียงจะเล่นคอนเทนต์อะไร เราต้องรอบคอบนิดนึงโลกโซเชียลมันคม ครับผม เตย